สวัสดีจ้า ไม่เห็นหุ่งแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ใครเข้ามาแล้ว มาเมาส์มอยกันค่ะทำสีผมไปพร้อมเมาส์มอยไปพร้อม ทำแต่ข้างหน้า เพราะว่าข้างหลังมันไม่งอก มันงอกข้างหน้าจ้ะมันประจานอีฉันมากเลยนะคะ ทำสีเลยสีน้ำตาลเข้ม เซตข้อความยังไงมือกับเปื่อนขอสิไปเซตข้อความจังไหนนี่พี่น้อง ช่างมันเถอะ อ๋อไม่เสร็จโอเค สวัสดีค่ะ มาเมาส์มอยกันสิเขาคือว่าโตเกียวมิวสิกเป็ดปังคักแท้ เจ้าของค่ายไปทำธุระที่ต่างประเทศที่เกาหลีกันยังว่าอันยังเกาะ ได้งาน ซีรีส์เอ้ยเพลงประกอบซีรีส์ด้วยเหรอใครจะได้เป็นคนร้องอ่ะข้อยเห็นเราโพสต์อยู่ ขึ้นเลิศเนาะ จังสิแหละคนดวงดีพี่น้อง เขาป้าไปขี่กับพ่อเฮ็ด ทำสีผมข่อยโทรไปเมื่อกี้เนี่ย ข่อยโทรว่าเป็นเมื่อกี้ดอกโทรไปเมื่อวาน สร้างบอกว่าสร้างไป holiday อยู่ว่าสันฉันทนฉันรอบ่ไหวแล้วจ้าฉันต้องมีอีเวนต์ออกวันอาทิตย์นี้จ้าฉันสิปล่อยหัวฉันงอกให้ประชาชีว่าโอ๊ยอีแก่ไม่ได้นะฉันก็เลยต้องทำเองค่ะ เฮ็ดเองก็เฮ็ดได้อยู่พี่น้องแต่ต้องเทือกันเนาะ อันนี้ก็ทำเอาแต่ข้างหน้าที่มันงอกนี่แหละ คอนแทคเลนส์ก็ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำตื่นมาก็เว้าพื้นยังแต่สิเปิดเบียร์กินแล้วนี่แต่มือเปื้อนซื่อๆถ้าบ่เปื้อนนี่เขาสิเปิดเบียร์กินแล้ว ด่วนด้วยด้วยด่วนเลยแหละไม่ได้ซีเรียส กระจกไม่ได้เอามาที่ไลฟ์สดเพราะอะไร ใส่โทรศัพท์เป็นกระจก <laughs> แต่ก็เหงาเงาอ่ะเนาะ ต้องเฮ็ดก่อนพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ยังเสาอยู่ตอนนี้เวลากี่โมงอ้าวนาฬิกาฉันอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้10 โมงจะ11 โมงแล้ว เดี๋ยวบ่ายๆมีแขกอีกบ่ายเข้าไปอีกก็จะได้ไปกินเหล้าอีกมันก็จะไม่มีเวลาเด้บัดนี้ ชีวิตฉันยากขึ้นอย่างนี้ตัวนอกจากสิเว้าพื้นคนแล้วก็ไปกินเหล้าเด้พี่น้องเอ้ย นี่มาซ่าสันเด้อเมื่อคืนกะ ภาพตัดจ้า เมื่อคืนนะภาพตัดตื่นเช้าขึ้นมารีบไปส่อง Facebook ก่อนเลยฉันโพสต์ด่าใครหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเป็นประเด็นเดี๋ยวเป็นกระแสอีก สวัสดีค่ะ อันคนนั้นประชาเดเลิฟหนึ่งสวัสดีค่ะคุณอะไรนะคุณขวัญฤทัยสวัสดีค่ะคุณขวัญฤทัย เป็นไดไปส่องข่าวส่องข่าวทางใดมีข่าวสารหยังอัปเดตแน่มื้อนี้ มีข่าวสารหยังอัปเดตแน่ข่อยก็ว่าแม่นข่อยอัพสุดแล้วนะตื่นเช้ามาปานนักธุรกิจพี่น้องเอ้ย สายเสือกสายใส่ใจนี่ ทำตัวประหนึ่งนักธุรกิจนะ นอกจากจะงานตัวเองนะไม่ค่อยสนใจหรอกสนใจเรื่องชาวบ้าน <laughs> เขาเรียกอะไรนะ อาจารย์ปรินบอกว่า สายเสือกบริสุทธิ์สายเผือกบริสุทธิ์ว่าสัน อยู่ที่ไหนคะ อยู่สโลเวเนียค่ะ หย่อมเอาแต่ข้างหน้าจ้ะ เดี๋ยวไปอีเวนต์มัดผมขึ้นเขาสิว่า โอ๊ยอีเฒ่า หัวกะหงอก ปากกะดี เว้าพื้นคนดีดีก็สิว่าหัวหงอกเบิ่งดูแลสภาพเนี่ยก็พยายามดูแลอยู่จ้ะแต่มันขึ้นค่ะ มันขึ้นข้างหน้านี่ค่ะ มันขึ้นแต่ข้างหน้านะคะ อันอยู่เมืองฝรั่งนี่ร้านเฮ็ดผมก็บ่ใช่ว่าสิเฮ็ดถูกใจเฮาเบิดคุสิ่งคุอย่างเด้พี่น้อง รอบที่แล้วที่ข้อยไปเฮ็ดขาวมาข้อยก็เฮ็ดสีหลายสีอยู่เนาะเพราะว่า เป็นคนชอบทำสีผมนะเป็นคนชอบทำสีผมแล้วฝรั่งเขาเฮ็ดสีผมเฮาแบบว่า ให้เฮาขาวเฮามนแบบเมืองไทยบ่ได้เด้รอบที่แล้วเพื่อนก็ซื้อไอ้หมู่ไปไทยหมู่ก็ซื้ออันนี้มาให้พี่น้อง ไอ้ย้อมผมของอะไรนะ ที่มันเป็นมูสน่ะ มันก็ย้อมอยู่แต่มันง่ายมันสะดวกอันนั้นมันสะดวกแหละ แต่ว่า มันก็บ่ค่อยกินดีปานใดแล้วมันก็หลุดก็หล่อนเนาะก็ต้องมาเฮ็ดใหม่โทรไปหาช่างที่แบบว่าพอได้หน่อยนางก็บอกว่านาง holiday อยู่ทะเลยังไม่กลับมา จะกลับมาอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจั่งใดฉันสิไปงานแล้วจ้าสาวฉันก็ย้อมมาแต่ข้างหน้านี่แหละจ้ะบ่ได้สนใจดอกขอให้มันบ่เห็นดำอย่างเดียวทำสีเหรอคะ หนูอยู่เยอรมันค่ะ เวลาที่นี่ แม่นจ้ะแม่นจ้ะมาเที่ยวค่ะ อ๋อ มาเที่ยวบ่จ้ะมาเท่าใดมา3 เดือนติอันมาเที่ยวบ่จ้ะอยู่เมืองใดน้อมาอากาศดีค่ะช่วงนี้ อากาศดีดีอย่าว่าดีเถาะร้อนพู้นล่ะมาเที่ยวค่ะ 11 โมงเวลาเดียวกันหั่นล่ะแนมบ่เห็นนาฬิกาอยู่พู้นทำสีผมเองค่ะ เพราะว่าสิไปงานแล้วหัวมันหงอกอยากอายเด็กน้อย อยากอายผู้บ่าว ตัว เขาเจ้ายังว่าผู้บ่าวมาหลายอยู่ <laughs> เด้ช่างไม่ดูสภาพว่าติ เมืองเฮลค่ะบูดาอ่าฮะ มา3 เดือนบ่จ้ะหรือว่าใดอยู่เยอรมันก็ดีทำมาหากินง่ายอยู่ อยู่นี่มันเป็นเมืองน้อยๆจ้ะประเทศน้อยๆสโลวีเนียเป็นประเทศเล็กกว่า ใหญ่กว่าโคราชหน่อยหนึ่งอย่าว่าเล็กกว่าเลย อากาศที่นี่เย็นนะคะว่าติเย็นจักองศาแม่ เย็นของแม่นะกี่องศาคะแม่คะ แดดอยู่แต่ว่าก็แดดอยู่ แดดอยู่แต่มันก็อากาศค่อนข้างสิเย็นอยู่ อากาศปีนี้จักเป็นจั่งใด สับสนอลหม่านหลายฝ่ายอยู่ สับสนอลหม่านอยู่เด้ แดดปีนี้นะ บัดสิฮ้อนก็ฮ้อนตับแตก บัดฝนสิเทก็เท อันซุมเขาเจ้าเฮ็ดสวนผักกัน เขาเจ้าจ่มว่าซั่น มาถึง 16 สิงหา ผมฉันบ่ติดสีนี่ สวัสดีค่ะคุณพิสมัย บ่ติดบ่ข่อย อันนี้ยาย มาถึง 16 กะกำลังม่วนกำลังเที่ยวนะจ๊ะ อยู่ว่างๆ ถ้าผู้ไปทำงาน ถ้าผู้ไปทำงานก็ทำคลิปทำหยังไปจ้ะ ชีวิตกำลังมีหลายคอนเทนต์ตัว ถ้ามาอยู่ใหม่ๆ อยู่โดนไปแล้วขี้คร้านบัดนี้ นี่ยายข่อยใส่ของอันนี้แหม เขาบอกว่า cover ไอ้ cover gray นี่แหม gray cover 100% นี่ มันติดอยู่ แต่ว่าเฮานั่นเป็นคนผมยาวไวเนาะ ยาวไวมันก็ยาวขึ้นมาใหม่ ก็เลยทำไปงั้นแหละ เพื่อกันความไม่น่าเกลียด สมัยตะกี้ว่าอยู่เด้ว่า เอ้า อันข่อยไปเรียนทำอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้ข่อยไปเรียนทำอาหาร บัดทีนี้อันข่อยเห็นคุณครูข่อยแหม เอ้า เพิ่นคือบ่ย้อมผมหงอกแหน่ว่าซั่น ตอนนั้นเฮาบ่ทันได้หงอกหลายเนาะ เฮาก็ยังมีใจไปว่าเพิ่นคือบ่ย้อมวะว่าซั่น ที่ไหนได้ พอถึงคราวตัวเองพี่น้อง มันขึ้นไวขึ้นบ่อยด้วย แล้วมันไม่ขึ้นข้างหลังนะ ไม่มี มันจะมีอยู่แต่กระหย่อมเนี้ย กระหย่อมที่เราชอบแสกนี่แหละ ขึ้นดีดี ขึ้นดีดีก็รู้แล้วล่ะว่าเกิดโดนก็อย่าฟ้าวขึ้นนะแม่ ถ้าโกนได้ถึงล่างโกนแล้วเด้อ <laughs> คือว่า ไหวว่ะ ศูนย์เว้ย ถ้าสิไปเฮ็ดสีขาวเลยนั่น เคยไปเฮ็ดแล้วจ้า บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาผมมันเปื่อย เพราะว่าฝรั่งเขากัดสีผมเฮา เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป๊ะปานใดแหม เขาบ่ผ่าน มันก็มีแค่บางร้านเท่านั้นล่ะ มันมีแค่บางร้านที่แบบว่าเฮ็ดสีผมเฮาอัน แบบว่าบ่เสียน่ะนะ แต่ว่าส่วนมากก็สิเฮ็ดกว่าสิได้สีต้องการก็เปื่อยพู้นล่ะ มันมีร้านอีกร้านหนึ่ง แต่คนตุรกีน่ะ คนตุรกีเฮ็ดผมดีเด้ ข้อยเคยเฮ็ดสีเขียวแล้วไม่เละเลย ไหนสิ เดี๋ยวขออนุญาต ผมฉันบ่ติดสีนี่ เรียกแม่เลย เพิ่ง 40 ปี 44 ปีเอง พี่ 20 เหรอคะ ว่าซั่น บ่ ข้อยเอิ้นเป็นคำศัพท์ซื่อๆ บ่ได้ว่าแม่อีหลี 46 จ้า ผู้เฒ่าบ้านผม เอายานางผสมน้ำติ มันติดอยู่บ่ มันเป็นสีเขียวบ่แม่นหรือยานาง แป๊บนึง เบิ่ง นอกจากผมหงอกก็ต้องยอมรับว่าแก่นะ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งวางอยู่ข้างหน้า ว่าสิเอามาอ่านคอมเมนต์ เพราะว่ามันไกลไปนะคะ เดี๋ยวขยับเข้ามาก็ได้ เมื่อกี้น่ะ ผู้เฒ่าบ้านผมเอายานางผสมน้ำมวก หมักผมหายหงอกครับ มันสิเอายานางมาแต่ไสล่ะ เพราะมีแต่ยานางกระป๋องแหม มันบ่มียานาง สมัยแต่กี้เนาะ เป็นเด็กน้อย ย่าเพิ่นใส่ยกน้อยได้ย้อม แต่ว่าเหม็นตะนาย เหม็น เหม็นมาก เหม็นตะนาย เหม็นตะนาย ย้อมเอาแต่ทางหน้าดอกจ้า มอง มันก็บ่มีหยัง มันมีแต่โซนแสก ถ้าหมู่เจ้าเห็นคลิปข่อยหลายๆ คลิป มันสิขึ้นเนี่ย ขึ้นประจำเลยจ้ะ ขึ้นตรงนั้นแหละ ขออนุญาตถอนกันเด้อเช้านี้ อย่าว่า มื้อคืนนึ่งไก่พี่น้องกินกับแจ่วใส่กระเทียมหลายโพด รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่เลย รู้สึกว่ามันเป็นบอกเผือกอะ ขอซ้อมคอก่อน ซ้อมคอ เพราะว่ามื้อนี้สิได้ไปยาวอยู่เด้อ มื้อแลงเดี๋ยวไปคุยกันในเมือง สิได้ออกไปยาวอยู่บ่ายๆ นี่แหละ รอลูกตื่น หาข้าวหาน้ำให้ลูกกินแล้ว คิดว่าบ่าย 2 บ่าย 3 กันนะ สิไปทักทายประชาชน มื้ออื่นก็สิได้ไปเตรียมของเด้ มื้ออื่นสิได้ไปซื้อหมู บ่ทันได้ไปซื้อหมูมาหมักอยู่ มื้ออื่นก็สิเตรียมของ บ่ทันได้โทรไปหาผัวแขก ให้ผัวแขกเอาบักฮุ่งไว้ให้จักอันลังหนึ่งซ้ำ ว้ายตาย เบอร์อยู่ไสบุนี่ ข้ามไปได้บ่น้อ พาสปอร์ตก็บ่ทันได้มา หรือว่าสิให้พ่อใหญ่อ้วนไปเอาผู้เดียว แต่พ่อใหญ่อ้วนไปเอาผู้เดียวก็บ่ได้ของอีกละ มื้อเช้าฉันอยากหัวหยังวะติ มื้อเช้าข้อยอยากหัวหยังวะติ ข้อยตื่นขึ้นมา มื้อคืนข้อยเมาเหล้าเนาะ อันตื่นขึ้นมา เปิดเฟซเลยอันดับแรก โพสต์ด่าใครเปล่าวะ อิหยังประมาณนี้ เออ บ่มีด่าไผ มีแต่ว่า อุ๊ย ไปทำวล็อกขายกลุ่มปิด 149 มีเรื่องนั้นแหละ ไม่ได้ด่าใคร อันนั้นไม่เป็นประเด็นเนาะ อัน คุณขวัญฤทัยมาฮอดวันที่ 16 สิงหา กลับมื้อใดน้อ อยู่ให้ม่วนๆ ไหนเปิดคลิปก่อนสิ บ่อยากจ้อง มันแนมบ่เห็น ใส่แว่นก็บ่มักเด้อจ้ะ ใส่แว่นน่ะบ่แม่นหยัง ลืม เฒ่าลืม แว่นหนึ่งก็ไปลืมไปเสียไว้อยู่ไสเนาะ น่าสิไปเสียอยู่สปลิตหรือใดนี่ล่ะ ถิ่มไว้โรงแรม บ่เอามา สมัยเป็นสาวส่ำน้อย เว้าพื้นเจ้าของเนาะ สมัยเป็นสาวส่ำน้อยก็บ่ส่ำน้อยปานใดดอก ประมาณ 30 อยู่พัทยาเนาะ เอา อันนี้พูดจริงเด้ อันแม่นบัตรประชาชนเสียไปนำผู้บ่าว <laughs> บัตรประชาชนเสียดีดีเด้อจ้า เอา มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ ฉันพูดความจริง เมื่ออดีตเนาะ เมื่ออดีต ทุกคนมีอดีตนะคะ ทุกคนมีอดีตเนาะ อดีต ณ ตอนนั้น อดีตคืออะไร อดีตคือขาดีดตั๊กแตน ถ้าข้อยเป็นสาวส่ำน้อยตะเหมาะแต่แม่ บ่รู้จักโลก ข้อยก็สิบ่ได้มานั่งพะวอเว้านำหมู่เจ้าอยู่ติจ้ะแม่ หน้าข้อยคือเป็นตาย้านแท้แม่ คุมื้อนี้มันหยัง ทุกมื้อนี้มันอัน เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ทุกมื้อนี้มันลืมของ วางโทรศัพท์ไว้ หานั่นหานี่บ่เห็น สมัยแต่กี้มันลืมบัตรประชาชนไปนำผู้บ่าวเนาะ มักบ่าว มักบ่าว เพราะว่าไปโรงแรมเขาขอบัตรประชาชนเด้ ไปนำผู้บ่าว ไผบ่เคยไป <laughs> ข้อยนี่เคยมาแล้ว ไหนวะ พี่อยู่ที่ไหนครับ คุณนักเรียนไม่ใช่นักเลง อยู่สโลวีเนียค่ะ อากาศที่นี่เย็น ผมฉันสีนี่บ่ติด เรียกแม่เลย 44 เอง ว่าซั่น อัน 46 จ้า โอเคเนาะ ไหน อย่าปล่อยฉันเว้าผู้เดียวเด้อ เว้าผู้เดียว เดี๋ยวฉันโตนลงง่ายๆ เลยเด้อ กล้องอันนี้มันเห็นความน่าเกลียดมากเลย แต่ข้อยก็บ่ได้ซีเรียสเด้ ในกล้องมันจะสวยไม่สวยก็ช่าง ถ้าไปเจอตัวจริงฉันน่ะเป๊ะปังนะจ๊ะ กล้องตรงนี้มันเป็นแค่ภาพลวงตานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้คนคาดหวังอะเนาะว่า โอ๊ย อีเฒ่า ผู้ลางคนเห็นฉันในกล้องแล้วก็สิว่า โอ๊ย อีเฒ่า จะเป็นผู้ฮ้ายคักเนาะ จ้า แล้วเจอกัน 24 นะจ๊ะ จะได้รู้ว่าเฒ่าไม่เฒ่าเนาะ มันก็สภาพอยู่มานาน เดี๋ยวนะ ข้อยลงคลิปใหม่เลยเด้อ ไหนส่องชาวบ้านสิ ชาวบ้านโพสต์อะไรกัน เว้าพื้น อุ๊ย เราก็เคยเป็น FC นางนะ ตอนนางไลฟ์สดคู่กับซอ ตอนนั้นเขายังไม่คบกันเป็นทางการ เราเลยคอมเมนต์ประสา FC ที่ชื่นชอบนางว่า ถามนางดีๆ ว่าน่ารักจัง เป็นแฟนกันหรือยังคะ โดนนางตอบกลับมาว่า อย่าเสือก ถ้าเป็นเดี๋ยวจะบอก ว่าซั่น เรานี่เสียความรู้สึกมากเลย หันมาติดตาม ผยบ สุขภาพจิตดีขึ้นเยอะ เห็นแต่ความเจริญหูเจริญตา เออว่ะ เออ แม่นอีหลีตัวละ ดีนะไหวตัวทันนี่เจ้า ดีนะ ไหวตัวทัน ถ้าเขาบ่ด่าก็เลยสิไปแบกเขาอยู่หั่นเนาะ เด็กวัดเส้าหลินงานการไม่ทำ วันเปย์แต่สาวๆ อันล่ออะไร คือหยังคะ บ่เข้าใจ รอห้าคืออะไร 5 ล้านเหรอ ไหนสิ มันอ่าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเปิดอ่านคอมเมนต์ก่อน เพราะว่าแนมตรงหั้นแนมบ่เห็นจ้ะ ดิฉันสายตาไม่ดีนะคะ เด็กวัดเส้าหลิน เธอมาหัวขวนสันหยังคะ เธอมาตื่นดิ ทำหน้าตื่นตกใจสิ สติกเกอร์แข อีแขสีชมพูนี่คืออะไร ตื่นฉันเหรอ you ตื่นฉันเหรอ ขอบคุณนะที่ตื่น <laughs> ฉันก็ตื่นตัวเองเหมือนกัน you know ตื่น ตื่นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า wake up เด้ ตื่นแปลว่าตกใจ ตกสะเพ้อนะคะ ฉันก็ตื่นตัวเองเหมือนกัน ฉันก็ตื่นตัวเองเหมือนกันนะคะ ไผบ่ทันได้เป็นไทยพี่น้องกดติดตามให้เด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอกจ้า ใจเย็นๆ ใจจุ่มๆ เรื่องใส่ใจนี่ขอให้ได้มาเมาจักหน่อยแหน่ หวัดดีพี่สาวคนสวย หาแว่นมาใส่เด้อ หน้าฉันลายว่าซั่น กล้องตัวนี้บ่โอเคเลย ที่จริงน่ะ ถ้าส่องกระจกอีหลีมันบ่ได้เห็นเงาเด้ แต่กล้องน่ะมันเห็น ข้อยเคยไปเลเซอร์เด้จ้ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่มีปัญหากระหรือข่อย คือข่อยเด้อ ข่อยเป็นกระเด้อพี่น้อง บ่ได้เป็นฝ้า แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แต่พอเราออกกล้องนะมันจะเป็นเหมือนเงา มันเหมือนเห็นชัด แต่จริงๆอะ ไปเลเซอร์มาแล้วปีที่แล้ว ไปเลเซอร์หมออยู่นี่ล่ะจ้ะ ที่แรก เมื่อสัก 5 ปีก่อนน่ะ ไปแล้วหมอบอกว่ามันน้อย พี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่าหมอฝรั่งบ่คือหมออยู่เมืองไทยเด้ หมอฝรั่งบอกว่ายังไง หมอฝรั่งบอก อัน ยายหมอผู้หญิงว่า มันไม่เป็นอันตรายว่าซั่น กูก็รู้แล้วว่าบ่มันเป็นอันตราย แต่มันบ่สวย เธอบ่เข้าใจบ่ บ่สวย จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว ช่วงเดือนใดวะ น่าจะก่อนเข้าหน้าร้อนเนาะ ข่อยไปเลเซอร์ ก็คือเลเซอร์ ตึ๊ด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  หมอผู้ชายเฮ็ดให้อยู่ หมอผู้ชายเฮ็ดให้อยู่ บัดทีนี้เราก็เลยนัดไปอันนี้ แต่ว่าจะบอกว่าพอทำมาแล้วมันมีน้องคนหนึ่งเนาะ จากอยู่สวีเดน นางน่ะสิเป็นสายความสวยความงามทุกสิ่งทุกอย่าง นางเลยบอกว่า ยาย เจ้าอย่าไปเฮ็ดจังซี่ แฮ่งเฮ็ดมันแฮ่งขึ้นหลายว่าซั่น ให้เจ้าไปเฮ็ดอิหยังเกาะ เขาเรียกอะไรวะ ก็จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจะจัดการมันใหม่อยู่ รอมันหน้าหนาวก่อน จริงๆ น่ะ กล้องน่ะมันเห็นเป็นเงา แต่ในหน้าจริงน่ะ มันไม่ได้เห็นขนาดนี้หรอก แต่กล้องน่ะ มันมีด้วยตาทิพย์มาเนาะ แต่ตาคนเราเวลาเจอกันจริงๆ น่ะ มันไม่เป็นแบบนี้ เด็กวัดเส้าหลิน ตกใจ ตกใจหน้าฉันติ เธอเฮ็ดตาใหญ่มาแท้ ไปเลเซอร์มาเสียตั้ง 300 พุ้นเด้อ 300 กับหมื่นเด้อ ที่นี่ไม่ได้ถูกเด้อ แต่ก็ทำ อยากทำ บ่เฮ็ดก็บ่รู้พี่น้อง เฮ็ดมาแล้วก็ส่ำนั่นล่ะ สวัสดีค่ะน้องเลยา พี่แชลม แฟมิลี่ สวัสดีค่ะพี่แชลม กล้องข่อยมาแบบน่าย้านมากเลย ข่อยก็เลยเฮ็ดสีผม กำลังเว้าเรื่องไปเฮ็ดเลเซอร์จ้า ข่อยไปเฮ็ดเลเซอร์เอากระออกแล้วทีนี้ มันเป็นเงากล้องมันก็เห็นชัด มันก็เห็นสภาพฉันเนาะเนี่ย เอาจริงๆ แล้วนะ แต่หน้าสดมาเจอกันตัวเป็นๆ ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ยกเว้นในกล้อง ก็ช่างหัวมันเถอะ มันก็มีมุมสวยและมุมไม่สวยบ้างอะเนาะ จุดอันนี้คือ มันบ่ได้คักปานนี้เด้ หน้าเหมือนด่างๆ ค่ะ อีหลี กล้องคือเฮ็ดให้ฉันเป็นจังซี่ ฉันบ่ได้ด่างเด้อ อาจจะเป็นสีด้วย หน้าคือเป็นด่างๆ แม่น ข่อยไปเลเซอร์มาแล้วเด้ แต่ว่าแสงกล้องมันเฮ็ดให้ฉันเป็นจังซี่แหม แต่มาเจอกันตัวเป็นๆ นะจ๊ะ ไม่ได้อยู่สภาพนี้นะ ปล่อยกล้องมันเห็นไป ดีแล้วล่ะจ้ะ คนสิบ่ได้คาดหวังเฮาว่าเฮาเป็นคนสวยเนาะ คนสิบ่ได้คาดหวัง แล้วแต่ไผสิแคปไปด่าเฮาก็แล้วแต่ แต่ว่าเจอตัวกันเป็นๆ ค่ะ ฟาดๆ นัดเจอกันที่ไหน ฉันมีข่าวดีจะบอกเด้อ ใครเป็น FC ผยบ เด้อ ปีหน้าเด้อ รู้เรื่อง ที่แน่ๆ เยอรมันแน่แหละ แต่โซนสแกนดิเนเวียนน่ะ ก็ไปจ้า แล้วก็ฉันกระซิบให้นะ ฉันกระซิบให้นะ ที่เราพูดพื้นกันสมัยก่อนน่ะ ที่เราพูดพื้นกันสมัยก่อนว่า อันผู้จัดผู้นั้นเพิ่นมักหมอลำฝ่ายหญิงติ ไม่ใช่นะคะ ผู้จัดเขารักทุกคน คนที่จะสร้างเงินให้เขาได้ เพราะฉะนั้นสแกนดิเนเวียน อันนี้ข่อยได้ข่าวมาจากวงในเด้ ข่อยได้ข่าวมาจากวงในนะ เดนมาร์กแน่ๆ ผยบ เชื่อฉัน บ่เชื่อ บ่เชื่อฉัน ปีหน้านำมาด่าฉันโลด ฉันก็อยู่หม่องเก่านี่ล่ะ เอายางลบๆ สิพี่ ว่าซั่น <laughs> แม่นบ่ เออ เลิศ เออ คิดได้แล้วนี่ เออ ช่างหัวมันเถอะ อย่าไป ดีแล้วล่ะ เอฟซีเพิ่นสิบ่ได้คาดหวังเนาะว่า อัน ดีกว่าแบบว่า อิหยังก็ อุ้ย ในกล้องน่ะ ในโทรศัพท์น่ะสวยมาก เอามาโตเจอตัวจริงเป็นคิมมิม ให้พวกเธอเห็นภาพฉันเป็นคนผู้ฮ้ายนี่แหละ จะในโทรศัพท์นี่ดีแล้ว เลิศ เดี๋ยวเราไปเจอตัวจริงกัน ปีหน้า ผู้ใดอยู่โซนนี่นะ พยบ มาแน่ พยบ มาแน่นะคะ อันนี้ข่าวเซอร์ไพรส์เด้อ เขาบอกว่ายายว่าซั่น เขาจะว่าไว้ไหน ยาย ความลับเด้อว่าซั่น เข้าปากเลยยายมันสิลับอยู่บ่ <laughs> ก็พูดในเวของฉันนี่แหละเนาะ แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์เวอร์ เซอร์ไพรส์เวอร์ อันนี้เซอร์ไพรส์อีหลี เออ ผู้จัดที่เอาหมอลำสาวมาก็อย่าเอาทัวร์ไปลงเพิ่นหลายเถาะ เพิ่นน่ะบ่ได้ เพิ่นทำมาหากินเนาะพี่น้อง เพิ่นทำมาหากิน เพิ่นก็บ่ได้เข้าข้างไผดอก เพิ่นก็บ่ได้เข้าข้างไผ เพียงแต่ว่า ผู้ใดมาเพิ่นก็ต้อนรับเบิดแหละ ในวิธีการเป็นผู้จัดใช่ไหม ในวิธีการเป็นผู้จัดที่ถูกต้องก็คือ ตอนแรกเพิ่นอาจสิผิดพลาดประการใด เพิ่นคิดบ่พ้อ เพิ่นคิดบ่ถึง เพิ่นก็เลยออกมาแรง แต่ว่าใดๆ เพิ่นก็เรียนรู้แล้ว <laughs> เพิ่นก็เรียนรู้แล้ว เพิ่นก็เลย โอ้ เนาะ ชีวิตการเป็นผู้จัดเอาศิลปินมานู่นนั่นนี่ มันก็ไม่จำเป็นต้องออกตัวแรง เพราะว่าเราหากินกับแนวนี้อ่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยไปสะระแหน่มาเด้นี่ เจอตัวจริงค่ะ เจอตัวจริงสวยค่ะ เจอกันอยู่ไส อันน้องเลยาไปกอด พย นะคะ พยบ นะคะ ผู้จัดจัดการเขาก็อยากมีกำ แม่นค่ะ เออ ผู้จัดเพิ่นก็อยากมีกำไร แต่ตอนแรกเพิ่นก็แบบว่า อันคือเพิ่นลืมคิดไง เพิ่นลืม เพิ่นก็เลยออกโตมาอันนั้นนี่แน่ แต่ว่าปีหน้านี่รู้เรื่อง ปีหน้าน่ะรู้เรื่อง ปีหน้ารู้เรื่อง พยบ มาแน่นะคะ มาแน่ เขาจะมาอัน มาคักๆ กันหน้าซัมเมอร์นี่ล่ะ แต่ว่าหน้าซัมเมอร์ปีหน้าข้อยบ่ทันได้รู้เด้อว่าข้อยสิยากบ่ยาก แต่ว่าก็จะพยายามไปแหละ ก็จะพยายามไป เพราะว่าปีหน้าน่ะ ซัมเมอร์เนาะ อาจสิมีใดๆ ทางฝั่งทะเล เพราะว่าปีนี้ข้อยยังชิลๆ อยู่เนาะ แต่ปีหน้าน่ะบ่แน่พี่น้อง เพราะว่าเขาเสนอที่ทางมาแล้ว ข้อยกำลังคิดอยู่ว่าข้อยสิเฮ็ดชีวิตข้อยจั่งใด ผู้ใดโทรหาฉัน โอ๊ย ฮัลโหลน้องทราย พี่ไลฟ์สดอยู่ พี่ไลฟ์สดอยู่ <laughs> อยู่ไหน อยู่ข้างนอกเหรอ อยู่ข้างนอกเหรอ อยู่ห้องเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ เดี๋ยวพี่โทรหา โอเค พี่ลงเลยตอนนี้ อ๋อ เอฟซีทั้งหลาย ขออนุญาตลงก่อนเด้อจ้ะ มีปัญหาชีวิตด่วน